ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จ่ายส่วนต่างรอบสาม รัฐบาลบอกเริ่มจ่าย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสาม เป็นต้นมา จ่ายจนกว่าจะครบทุกราย ได้รับเงินโอนกันหรือยัง รอบนี้ เจ้าของสวนข้าวโพดรับสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เพิ่งจะนำเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รัฐบาลจ่ายเงินประกันรายได้ งวดสามมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสาม นะครับ ก็จ่ายส่วนต่างเขาบอกเริ่มจ่าย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสาม เป็นต้นมา จ่ายจนกว่าจะครบทุกราย ผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และระบุวันเก็บผลผลิต ยี่สิบ มกราคม หกสาม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม นะครับ เป็นการจ่ายประกันงวดสามนะครับ งวดสาม ผู้เก็บผลผลิต ยี่สิบ มกราคม หกสาม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม ได้เงิน มาดูครับ จะได้เงินกี่บาทครับ รัฐบาลประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงรอบนี้นะครับ เจ็ดจุดเก้าสอง บาท รัฐบาลต้องชดเชยกิโลกรัมละ ห้าสิบแปด สตางค์นะครับ หรือว่าตันละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท ทีนี้มาดูส่วนวิสูตรในการคำนวณว่าเกษตรกรจะได้เงินกี่บาทนะครับ เมื่อประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงมาดังนั้นแล้ว สูตรในการได้เงินก็คือเอาส่วนต่างต่อกิโลกรัมนะครับ ตั้งไว้เลย แล้วก็คูณด้วยผลผลิตต่อไร่ คูณด้วยจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน ก็จะเป็นเงินที่ได้รับครับ เอารอบนี้ ส่วนต่างกิโลกรัมละ ห้าสิบแปด สตางค์นะครับ ส่วนผลผลิตต่อไร่เนี่ยเขาใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ผู้ที่ลงทะเบียนสูงสุด สามสิบ ไร่จะได้เงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์นะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไม่ถึง สามสิบ ไร่ อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ก็ใช้ ศูนย์จุดห้าแปด นี่แหละครับ ส่วนต่างรอบนี้คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ เปลี่ยนเฉพาะตัวเลขเขียวๆ สามสิบ ไร่นะครับ เป็นจำนวนไร่ตามที่ตัวเองลงทะเบียนไว้ เช่นลงทะเบียน สิบ ไร่ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข สิบ คูณออกมาได้เงินเท่าไหร่ก็ ก็จะได้เงินโอนประมาณนั้น ถ้า สิบห้า ไร่ก็เปลี่ยนเลขเขียวสีเขียวนี่เป็นเลข สิบห้า นะครับ อ่า ยกตัวอย่างครับ สิบ ไร่ก็ใช้ตัวเลขเดียวกันนี่แหละครับ ศูนย์จุดห้าแปด ศูนย์จุดห้าแปด บาทต่อกิโลกรัมนี่คือส่วนต่างรอบนี้ คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าเราลงทะเบียน สิบ ไร่ก็ใช้ สิบ คูณก็จะได้ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ หวังว่าคงคำนวณเป็นนะครับ อ่า หลายคนคงได้รับเงินโอนไปแล้วนะครับ ใครได้รับเงินโอนแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ